สวัสดีค่ะ วิธีกินปรุงแต่งแบบอาหารไทยดั้งเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูมะเขือพวงไร้หนามนะคะ ก็ใช้วัตถุดิบในการปรุงก็คือพริกแกงใต้นะคะพริกเผ็ดแกงใต้แล้วก็จะมีพืชผักในสวนของเราก็เช่นกะเพราหอมญี่ปุ่นนะคะ ที่สวนชาวฟ้าได้ปลูกเอง แล้วก็จะมีใบอะไรนะ ใบมะกรูดอ่อนค่ะ ค่ะ ส่วนการปรุงนั้นเราไม่ได้ใช้ผงนัวหรือผงชูรสใดๆเลยนะคะ เพื่อสุขภาพเราก็จะใช้เพียงแค่น้ำปลาปรุงรส แล้วก็มีน้ำตาลอะไรนะคะ สีแดงๆค่ะ ตัดเพื่อปรับรสนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยการปรุง ดูแลสุขภาพด้วยการปลูกเองปรุงเองนะคะ อาหารที่เราทำเองนี้คืออาหารที่วิเศษที่สุดแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ